สำคัญที่สุดของเกษตรกรคือ
ดินกับน้ำ
ดินกับน้ำ
ดินต้อง
ดี
ดี
น้ำต้อง
ดี
ถ้าสองอย่างดีชีวิตของเกษตรกรก็ต้อง
ดี
ดี <laughs> ไม่มีอะไรไม่ดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
2 กุมภาพันธ์นะครับจะมีงานไถกลบตอซังของกรมพัฒนาที่ดินที่อำเภอแม่วางของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นอย่างเงี้ยทุกปีเป็นการทำให้รู้ว่าการเผากลบตอซังนั้นมันได้ประโยชน์อย่างไรการไม่เผาไร่เผานาได้ประโยชน์อย่างไร ต้องเรียนถามท่านอธิบดีครับว่า ก็ทั้งผ่านมาและจะเป็นอนาคตต่อไปเนี่ย มันจะสร้างอะไรให้เข้าไปอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน
ครับ
ได้
อย่างนี้ครับประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับก็เห็นว่าเราวิเคราะห์ติดตามมาเนี่ยโดยเฉพาะการทำนาไม่น้อยกว่า65ล้านไร่นะครับในพื้นที่การเกษตรทั้งหมด ไม่เป็นเรื่องเกษตรน้ำฝนเกษตรชลประทาน เพราะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รณรงค์ไม่ปลูกฝังในการที่ลดการเผา มันปัญหามลภาวะก็เยอะนะครับไม่ใช่เพราะเรื่องข้าวอย่างเดียวไม่ทั้งเรื่องของ อ้อยนะครับหรือกระทั่งข้าวโพดต่างๆนะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรนะครับศาสตราจารย์ดร.อนุมลพิญโยสินวัฒน์นะครับตลอดจนรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านนะครับรัฐมนตรีช่วยอัคราพรหมเผ่าท่านอิทธินะครับท่านก็เน้นย้ำว่ารณรงค์ให้ทุกภาคส่วนเลยช่วยกันนะครับโดยเฉพาะทางกระทรวงเกษตรเองได้จัดทำ Field Day นะครับเมื่อวันที่ 17ที่ผ่านมาโดยกรมการข้าวนะครับทำที่เชียงใหม่ที่อำเภอสันทรายอันนี้ก็มีประชาชนมาร่วมนะครับที่เชียงใหม่มาสัก 5,000 คนตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแต่ละปีที่จะเชิญชวนไม่ให้พี่น้องนะครับเผาตอซังโดยการไถกบนะครับกรมพัฒนาที่ดินนะครับก็ขานรับนะครับต่อที่จากทางกรมการข้าวเราก็มาทำขยายผลทุกจังหวัดเลยนะครับใน73จังหวัดยกเว้น
พร้อมกันนะ
พร้อมกันเลยครับ4จังหวัดที่เราไม่ได้ทำก็จะมีทางภาคใต้จังหวัดระนองชุมพรพังงาและภูเก็ตเนื่องจากที่ทำนาไม่มี นะครับเราก็ทำ73จังหวัดโดยการทำนะครับเราก็จะมีจุด center ของเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วเสร็จก็จะถ่ายทอดสดไปที่ hub จุดรวมนะครับตั้งแต่ทาง ศูนย์ทางที่ปทุมธานีนะครับแล้วก็มาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับถือว่าเป็นฮับแล้วมาที่จังหวัดอุบลจังหวัด ขอนแก่นนะครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์ตามเขตของกรมพัฒนาที่ดินและ
มีคนสงสัยนิดนึงนะฮะว่า
ครับ
ทำไมต้องไปเชียงใหม่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่เองนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่มีฮอตสปอตสูงนะครับแล้วถึงว่าที่เราเกิดเหตุแต่ละครั้งถ้าเราเห็นนะครับก็จะเห็นว่าจังหวัดเชียงใหม่จะเยอะที่สุดเพราะต้องขอจุดเริ่มต้นในการรณรงค์นะครับมาจุด hub เราต่อที่10ที่ราชบุรีแล้วมีที่11ที่สุราษฎร์12ที่สงขลานอกนั้นทุกจังหวัดจะทำพร้อมกันหมดเลยโดยมีจุด center นะครับทราบข่าวว่าท่านรัฐมนตรีช่วยท่านอัคราพรหมเผ่าจะเป็นประธานในการ kick off ในวันนั้นนะครับเรียกว่าที่จัดสรรทรายแล้วเสร็จว่าเราจะทำพร้อมกันเลยอันนี้ที่อำเภอแม่วางนะครับมันผมไปดูพื้นที่มาแล้ว ก็มีการประชาสัมพันธ์กันนะครับหรือก็ต้องเรื่องของการไถกบทำเป็นตัวอย่างให้ดูทุกจังหวัดใน73จังหวัดตรงนี้นะครับ
แล้วอธิบดีหวังผลมากน้อยแค่ไหนกับงานนี้ครับ
สิ่งที่หวังผลนะครับคือเราทำเป็นตัวอย่างและเชิญชวนทางผู้นำท้องถิ่นท้องที่เข้ามาอย่างน้อยนะครับผู้นำท้องถิ่นท้องที่เนี่ยจะนำอันนี้ไปขยายผลให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ในการทำนาโดยทั้งทำไร่ข้าวโพดโดยทั้งทำไร่อ้อยที่สำคัญครับเราก็เชิญชวนหมอดิน 77,000 กว่าคนซึ่งเป็นเครือข่ายของกรมที่ดินเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ทุกจังหวัดด้วยครับตรงนี้คิดว่าอย่างนั้นคือเราได้รณรงค์นะครับให้พี่น้องก็เห็น ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราหวังผล
ครับ นี้มาถึงวันที่7 กุมภาที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ย เราคิดนึกยังไงที่ทำขึ้นมาตรงนี้เป็นตัวอย่างเพื่อจะ แบ่งคนละครึ่ง
ครับ
กับค่าไถ ชาวบ้านออกครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่ง
นี่ก็เป็นแนวคิดนะครับของหมอดินนะครับสัมพีถนอมหมอดินอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการ
อยากจะลองเขาอยากจะลอง
เขาอยากจะลองในเมื่ออยากลองนะครับเราอยากต้องการหาแนวร่วมอยู่แล้วเพราะบอกแล้วหมอดินของเราเนี่ยครับถือเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนา นี่เป็นเรื่องของดินเรื่องของพืชเรื่องของน้ำนะครับเขาก็บอกว่ามาหารือสมัยท่านรัฐมนตรีธรรมนัสนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกร ท่านก็เลยเสนอทางท่านรัฐมนตรีสมัยนั้นว่าอยากจะทำเนี่ยในเมื่อมีรณรงค์แล้วถ้าเกษตรออกครึ่งนึง รัฐออกครึ่งได้ไหมก็เลยนะครับผมก็เลยขานรับทันทีทันใด ในเมื่อว่าเราทำ field day แล้วเราทำ kick off ที่จังหวัดแล้วต่อไปแล้วก็นำร่อง นะครับถ้าเกิดว่าทางเกษตรกรสนใจเราก็เสนอโครงการนี้ต่อภาครัฐ ครับเพราะว่าในการไถกลบตอซังต้องใช้ต้นทุนนะครับต้องใช้ต้นทุนบางทีเกษตรกรเนี่ยไม่มีต้นทุนนะครับเพราะโดยเฉลี่ยไร่ประมาณสัก300 บาทต่อไร่นะครับ
300 บาท
ในวันที่ทำสมุทรปราการนี่ 2,000 ไร่ นะครับจะลองทำดูนะครับ
เป็นแปลงทดลอง
เป็นแปลงทดลองเลยว่านี่แหละครับชาวบ้านออกคนละครึ่งกับเราภาครัฐนะครับถ้าตรงนี้เราสามารถขยายผลได้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่ที่มีการทำนาผมว่าอันนี้ครับจะแก้ที่ต้นเหตุของการ PM 2.5 ทันทีทันใดนะครับ
ชาวบ้านออก150
ใช่ครับกรมพัฒนาออก150ในภาครัฐ
ก็ หวังเป้าแค่ไหนฮะ
ถามว่าหวังเป้าแค่ไหนนะผมว่าตรงนี้นะครับ ร่วมจิตร่วมใจพัฒนาเนี่ยผมว่าเราไปกันได้แน่นอนนะครับสิ่งสำคัญคือพี่น้องประชาชนและบางครั้งอาจจะมีภาคเอกชนอาจจะทำ CSR มาร่วมช่วยภาครัฐหรือช่วยภาคประชาชนก็ได้ใช่ไหมครับตรงไหนเนี่ยเพราะอะไรแทนที่ว่าเราจะแก้ที่ปลายเหตุใช่ไหมครับตรงนี้ลองดูว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับท่านก็เป็นห่วงนะครับทางภาคประชาชนไม่ในกรุงเทพเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เห็นว่าหมอกควันได้ปกคลุมมากเลยตรงนี้นะครับตรงนี้ส่งผลต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยรวมเลยนะครับตรงนี้
ครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสิ่งที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ทำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้เกิดประโยชน์กับสังคมท้ายที่สุดก็เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ โอเคนะท่านนะ
ครับเราจะได้ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับทุกภาคส่วนเพราะว่าเรื่องดินนะครับที่บอกว่า วันนี้เองท่านรัฐมนตรีก็ประชุมเกี่ยวเรื่องการงบประมาณสำนักงบประมาณท่านก็ชี้เห็นว่า ภาคเกษตรเราต้องอาศัยน้ำกับดิน ถึงว่าจุดที่ปัจจัยการผลิตเลยตรงนี้นะครับเกี่ยวเรื่องที่จะลดต้นทุนหรือจะสนับสนุนงานภาคของเกษตรกรรมประเทศเราตรงนี้นะครับก็มี2ปัจจัยตรงนี้หรือเรื่องพันธุ์พืชอีกอันหนึ่งนะครับท่านก็นำเรียนทางสำนักงบประมาณ ให้เห็นความสำคัญเรื่องนี้นะครับเพราะกระทรวงเกษตรถือว่าได้สัมผัสระดับรากหญ้ามากที่สุด นะครับ
นี่คืองบปี 69
ปี 69ครับตรงนี้ครับ
ครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง